คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่เจ็ดตอนที่สามแล้วนะครับ ก็คงจะต้องอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับมาเขียนตามสำเนียงกำอู้กำพูดในภาษาล้านนาได้เลยนะครับ อ่านก็ตามหลักภาษาไทยทุกประการนะครับ ยกเว้นนะครับ ตัวที่เป็นเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับหรือโทละนาเนี่ยนะผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าเสียงนี้ คือออกเสียงโทอ่านเสียงโทพิเศษนะครับ สำหรับตัวยอยักษ์นะครับ มาจากตัวยะนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ ตัวยะนะครับ เพราะนั้นจะต้องออกเป็นเสียงยอยักษ์แบบล้านนานะครับ ตัวยาวยังยักษ์อย่างนี้นะครับ ตัวอยนะครับ อ่าให้อ่านออกเสียงเป็นยอยักษ์ไปทางสำเนียงไทยนะครับ อ่าเชิญติดตามฟังได้เลยนะครับ ส่วนหกบุตตา คนคิงปอลู บ่ขานกำจู ตอบฮับ การจำเป็น อยู่ในบังคับ แล้วจากที่เฝ้า ลามา หมู่หกพี่น้องมาพร้อมปรึกษา ว่าบอกกาเที่ยงแต่เป็นมัน เอาน้ำหน้าเขา มาเป็นเคลื่อนขั้น เมื่อฟักฟัน หญ้า ยัก สินมุสาว่าจุหายหัก กำบาปต้อง เถิงมา จุเปิ้นล้ำสัมภะบิตา จักคืนวาตา ว่าบ่ใจข้า ก็จักอายหมู่จุมไผ่ฟ้า บ่สมวาตาแพกย้าย มาเลงหันก็ยินซ้ำหาย หน้าตายขาดความ หนำดี กำมาหนึ่งนั้นว่าอย่าตุกขี่ ไอ้เด็กมือดี ยังมีอยู่หัน พรุ่งนี้ขับเขาเสาะแนมสอดดัน กันหันมันมาแคว้น นี้ เฮาปากันไปบอกเก่าจี้ ใส่สินจ้าง ป่อแปง หกปันเพิ่มยู ยาฟู่มันแข็ง มันหันคำแดง ลังปอไข่ ได้ ปากเฮาก็ขอ มือเฮาก็ไหว มันหันคำใบ แผ่น พับ ด้วยความตัณหาหันมันจักฮับ ตามหมู่เจ้า เฮาไป ในคืนนั้นบ่งีบลับไหล พ่องใส่ยานอน เมื่อค่อนหุ่งแจ้ง ลับกั้งไหล ห้องเสียงปอแห้ง ฝันยักษ์ปากแดง ไล่ กัน ลุกไปแก้ฝันฮือจุมหมู่นั้น ว่ายักษ์ไล่ฆ่า กินเฮา กันถึงพวกเจ้าเป่งแจ้งป่ายเขา ก็ปากันเมา ลงผาสาทซอย ไปแอวเสาะหาเจ้ากับมันน้อย ติดตัวหอย สืบเสาะ